10 โมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราว10 โมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ในคุยข่าว10 โมง ในคุยข่าว10 โมง
ได้เวลาตรวจสอบดวงชะตาของคุณกับอาจารย์คฑาชินบัญชรแล้วอาจารย์สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยโอ้โหต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ให้การต้อนรับอย่างดี
ครับผม ครับผม ที่ไหนครับอาจารย์ไปไหนมา
กับ ที่โรบินสันแอร์พอร์ตเชียงใหม่ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางลาแมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ลาแมด้วยแล้วก็ในวันนี้บินมาเพื่อที่จะออกสดกับบุ๊ก
อือฮึ ครับ โอ้โห
เสร็จเรียบร้อยบินกลับไปขอนแก่นเลยไปเจอกันที่เซ็นทรัลเฟสติวัลขอนแก่นแล้วก็โรบินสันขอนแก่น
ครับ โอ้โห
ที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ลาแมเช่นเดียวกัน
อาจารย์เกิดวันไหนฮะเนี่ยดวงเดินทางเนี่ยจริงๆเลย
เดินทางตลอดเวลาเลยนะฮะแต่ก็ต้องขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาให้กำลังใจกันมาพูดคุยกันบางคนก็เข้าไปที่
<laughs> ครับ ครับ
Facebook อาจารย์
ครับ
ว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้างบางคนมาขอคาถาอาจารย์เพราะอาจารย์บอกออกรายการไปก็ลืมไปงั้นบอกตอนนี้เลย
อ้าวเหรอ อ่าฮะ อ่าฮะฟังไม่ทัน ครับ
นะสำหรับใครที่ขอคาถาอาจารย์ไว้ขอให้หน้ากูงามเหมือนพระจันทร์ขอให้ฟันกูงามเหมือนฟ้าหญิงใดชายใดเห็นกูรักกูหลงกูชอบกูชมกูโอมสวาหะ
อือฮึ เพียง
แล้วเขาบอกว่าเป็นณเมตตา
อ๋อ ครับ
คุณยายอาจารย์เนี่ยให้ไว้นะฮะ
อ๋อณเมตตา
เป็นณเมตตาแต่ว่าเราก็ต้องเป็นคนดีด้วยนะไม่ใช่เป็นคนไม่ดีแล้วแบบว่าไปเป่าแบบนี้คนก็ใช้ไม่ได้เหมือนกัน
ครับผม ใช่ครับ อือฮึ เป็นไม่ดีแต่คอยเพียงเพียงคนอื่นไม่ได้อ่ะเป็นคนดีแล้วดวงของคุณจะดีหรือเปล่าตรวจสอบดวงกันนะฮะ
<laughs> ไม่ได้เหมือนกันนะครับ งั้นเรามาเริ่มต้นดูกันสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ครับคุณที่เกิดวันจันทร์ได้ไพ่3คทาได้ไพ่8ดาบนะครับแล้วก็ได้ไพ่3ดาบโอ้โห
ครับ เป็นยังไงครับ
บอกว่าต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพ
อือฮึ
แล้วจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะฮะแล้วก็ในเรื่องความรักนี่ระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไรรักสามเศร้าเราสามคน
อืม เราสามคนต้องตัดซะหนึ่ง
ต้องตัดไปหนึ่งหรืออย่างน้อยต้องตัดหมดเลยก็ได้บางคนแบบ
อือฮึ เอาเลย
วุ่นวายวุ่นวายมากหนีบวชเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก่อนที่เราจะโดนตัด
ถูกต้อง <laughs> นะหรือว่าเราอาจจะไปชอบคนมีเจ้าของหรือคนมีเจ้าของมาชอบเราต้องตัดสินใจแล้วว่าจะยังไงกับชีวิต
ครับ อือฮึ อืม
แม้ว่าความรักเนี่ยจะใช้เหตุผลไม่ได้เพราะมันใช้หัวใจ
ครับ เออใช่ใช่ใช่
แต่ว่าต้องอย่าทำใครเดือดร้อน
อ่าสำคัญมากครับ
อันนี้สำคัญนะเพราะฉะนั้นต้องดูแลด้วยนะครับบางคนก็มีเมียแล้วมีเมียแล้วไม่เท่าไหร่มีลูกแล้วนี่สิ
โอ้โหไปกันใหญ่เลย
โอ้โหแย่เลยนะฮะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นไงนรกอยู่ที่ใจ
ครับ เออใช่
ยังไม่ทันต้องตกนรกหรอกบอกอุ้ยไม่ผมไม่กลัวหรอกตกนรกคือใจคุณก็ไม่มีความสุขไปแล้วใจคนก็ไม่มีความสุขไปแล้วอันนี้สำคัญมากนะครับ
เออ อือฮึ ครับ
8 ดาบกับ3คทาต้องระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญาคดีความแต่การงานเกี่ยวกับข้าราชการทหารตำรวจ
อือฮึ
การงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทนายความอัยการผู้พิพากษาเด่นเป็นพิเศษเลย
ครับเด่นเป็นพิเศษเลยอาจารย์ประมาณเนี่ย
และช่วงนี้ได้ไพ่3คทา
อะฮะ
3คทาหมายถึงว่าจะมีการขยับขยายเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าการงานใหม่ๆ
อืม ครับ
มีช่องทางในเรื่องการลงทุนเพิ่มเติมขึ้น
อือฮึ ครับ
และอาจจะต้องเป็นการลงทุนที่เขาเรียกว่าฉีกแนวออกไป
อ๋อ
เช่นอาจารย์เป็นหมอดูก็อาจจะไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของอย่างอื่น
ไปลงทุนอย่างอื่น เสริมความงาม
เสริมความงานไม่ต้องเอาเป็นอันนี้ดีกว่าเป็นรีสอร์ทดีทูปายที่แม่ฮ่องสอนที่อำเภอปาย <laughs> อย่างนี้ดีกว่าเห็นไหมอากาศกำลังหนาวๆไปดีทูปายแม่ฮ่องสอนอำเภอปายกัน
อา อาไม่ต้อง อะ อ๋อ อะฮะๆดีจังเลย ครับ
แล้วก็ไปไหว้พระธาตุแม่เย็น
อะฮะ ครับ
นะไปชมพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกที่แม่น้ำปายอุ้ยสวยงาม
โอ้โรแมนติกครับ
<laughs> อย่างนี้เป็นต้นนะฮะคุณที่เกิดวันจันทร์ก็จะมีโอกาสแบบนี้เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็ต้องระมัดระวังกล้ามเนื้อกระดูกเหน็บชาเคล็ดขัดยอกด้านขวาด้วยนะครับถ้ามีโอกาสอยากให้สวดพระคาถาอิรชาคตะละสา
อือฮึ อือฮึ
สัปดาห์ที่แล้วให้สวดชัยมงคลคาถา
ครับ
สัปดาห์นี้อยากให้สวดพระคาถาบารมี 30 ทัศเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวเราและเทวดาประจำตัวเราด้วยนะครับแล้วอย่าลืมแผ่เมตตาไปให้กับคนที่เรารักแผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรและที่สำคัญแผ่เมตตาไปให้กับคนที่เราไม่ชอบใจด้วย
อือฮึ ครับ อืม อาใช่ๆ
เพราะถือว่าเป็นการอภัย
ครับ
ส่งความรู้สึกแผ่เมตตานี่คือการส่งความรู้สึกดีๆไปให้เขา
แล้วก็จะได้รับกลับมา
นะฮะ เราจะได้รับกลับมาด้วยนะครับต่อไปคุณที่เกิดวันอังคารครับได้ไพ่เจ้าหญิงเหรียญ1ถ้วยแล้วก็ไพ่4ดาบ 4 ดาบต้องระวังสุขภาพร่างกาย
ครับ เป็นไงครับ โอ้โฮ
นะช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้มดลูกนะฮะ
ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นต้องดูแลเรื่องของอาหารการกินให้ดีต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะฮะ
อือฮึ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญได้ไพ่ที่ดีด้วยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะฉะนั้นธุรกิจการเงินเกี่ยวกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์เด่นใครที่กำลังตัดสินใจจะซื้อบ้าน
ครับ อะฮะ
โยกย้ายที่อยู่อาศัยทั้งยังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานด้วยนะฮะอย่างกระทันหันแต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ครับ อ๋อที่ดีใช่ไหมครับ
หรือมีคนมานำเสนองานใหม่ๆปลายสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารจะได้เจอเพื่อนเก่า
อะฮะ
ไม่ใช่กลับบ้านเก่านะ
เพื่อนเก่า
<laughs> คนละเรื่องกันนะฮะ
<chuckles> ไม่ใช่ เพื่อนเก่าอาจจะมาเสนองานใหม่ให้อา
จะเจอเพื่อนเก่าอาจจะเสนองานใหม่หรือว่าเจอเพื่อนเก่าหรือคนในสังคมเดิมๆดีมากเพราะได้ไพ่1ถ้วยนะฮะ
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ยังมีความหมายถึงการเริ่มต้นของความรักที่มีความสุขใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวช่วงสัปดาห์นี้คุณที่เกิดวันอังคารมีลุ้นเกี่ยวกับเรื่องของความรักด้วยนี่แสดงว่าหนาวนี้มีคนมาให้ไออุ่นแล้วนะ
อือฮึ โอ้โฮ ดีจัง <chuckles> หนาวนี้มีคนกอดแล้วอา
ถูกต้องนะฮะสำหรับคุณที่เกิดวันอังคารสวดพระคาถาติหังจะโตโรตินังทั้งหมด8จบแล้วก็อยากให้สวดคาถาธรรมจักรกับปะวัตนสูตรนะครับซึ่งเป็นคาถาที่สวดกันอาจจะใช้เวลานานหน่อย10 นาทีแต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาพักจิตเพิ่มพลังใจแล้วก็ให้พลังชีวิตกับตัวเราด้วยนะครับถ้ามีโอกาสก็สวดบทนี้กันนะครับเราไปวันพุธกันเลยครับสำหรับคุณที่เกิดวันพุธได้อิทธิพลของไพ่5เหรียญไพ่2ดาบแล้วก็ไพ่2 เหรียญโอ้โห
ครับ อือฮึ อืมดีครับ ครับ วันพุธครับ อือฮึ 2 เหรียญ
สามใบนี้นี่หมายความว่าไงต้นสัปดาห์ต้องระมัดระวังเรื่องการเงิน
นี่ก็ต้นสัปดาห์พอดีนะฮะ
ใช่เรื่องการเงินการลงทุนจันทร์อังคารพุธ
ครับ
พอพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์สบายเลยเพราะได้ไพ่ฮาร์โมนี
อ๋อทำไมฮะ
นอกจากมีลาภลอยฟลุกๆมีเกณฑ์การเงินที่ดีแล้วยังมีช่องทางการลงทุนที่ดีด้วยแล้วก็ยังมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของทางการเขาเรียกการทำงานทางไกล
อ๋อ ครับ อ่าฮะ
เช่นเกี่ยวกับงานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสารงานธุรกิจบันเทิง
ครับ อือฮึ
อีกธุรกิจหนึ่งที่เด่นสำหรับวันพุธเลยคือเกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่มนี่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเด่นในเรื่องของการลงทุนส่วนในเรื่องของความรักของคุณนี่วันพุธก็บอกพักไว้ก่อน
โอ้โห ครับ พักไว้ก่อนนะไปลงทุนอย่างอื่นก่อน
นะพักไว้ก่อน แต่ว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะฮะคือใครที่มีคู่อยู่แล้วก็ยังมั่นคงดี
ครับ อือฮึ
มีความรักดีแต่ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจเน้นเรื่องงานไว้ก่อนนะครับคุณที่เกิดวันพุธถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถานะครับปิสัมละโลปุสัตพุทธแล้วก็อย่าให้ไปกราบใกล้ๆเลยตอนนี้อากาศกำลังดี
พักไว้ก่อนอ่า ครับ
นะฮะไปไหว้พระตามสายน้ำรับพลังของชีวิตที่หลวงพ่อบ้านแหลมวัดเพชรสมุทรวรวิหารที่องค์หลวงพ่อบ้านแหลมตรงส่วนนั้นเนี่ยจะคล้ายๆกับที่วัดพนัญเชิง
อืม ครับ ครับ
คือเขาเรียกว่าแม่น้ำสามประสบแม่น้ำสามสายเนี่ยมาประสบรวมกันอยู่ที่คุ้งน้ำหน้าวัดนะฮะแต่ต้องเดินจากตลาดด้านหน้าสักการะเสร็จแล้วเดินไปรับพลังของชีวิตสามประสบแปลว่ามีสิ่งดีๆ3สิ่งมารวมกันการงานการเงินแล้วก็ครอบครัวด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสก็ไปกราบขอพรองค์หลวงพ่อบ้านแหลมซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางประจำวันพุธกลางวันส่วนวันพุธกลางคืนไปไม่ใกล้ไม่ไกลอากาศกำลังดีแวะตลาดร้อยปีรับประทานอาหารอร่อยๆได้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
อ๋อ อะฮะ ครับ ครับ โอ้โฮดีจัง ครับ ครับ อะฮะ อืมครับ
กับ วัดป่าเลไลหลวงพ่อป่าเลปางป่าเลไลนะฮะซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำวันพุธกลางคืนแล้วก็สวดพระคาถาคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมด
อือฮึ ครับ
12 จบสำหรับคุณที่เกิดวันพุธอยากให้สวดพระคาถายอดพระกันไตรปิฎกด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นพุทธานุภาพแล้วก็เป็นพุทธบารมีที่ปกปักรักษาตัวเราแล้วเป็นสิริมงคลกับชีวิตเราไปวันพฤหัสบดีกันนะครับคุณที่เกิดวันพฤหัสบดีได้ไพ่8คทาเจ้าชายเหรียญแล้วก็ไพ่5ดาบแล้วนะครับ
ครับ อือฮึครับ ครับ วันพฤหัสบดีครับ เป็นยังไงครับ
3ใบนี้ต้องบอกว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกล้ามเนื้อกระดูก
โอ้
ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆกับคนใกล้ชิดคนรู้ใจมีอะไรให้คุยกัน
อะฮะ อะฮะ
บางทีเก็บไว้ในใจ แต่ว่าไม่ได้พูดออกมา
ครับ
มันพอเก็บไว้นานๆมันเหมือนเป็นสนิมเกาะกินใจ
เก็บกด เก็บกดนะอาจารย์อืม
ถูก คนที่เขาเรียกว่าอะไรเขาทำไม่ถูกใจเราเขาก็ไม่รู้ว่าไม่ถูกใจตรงไหนเอ๊ะทำไมไม่พูดกับเราถูกไหมฮะก็พูดคุยกันไปเลยวันนั้นเธอทำแบบนี้เธอถอดรองเท้าเสร็จแล้วรองเท้าเธออ่ะเธอถอดเสร็จเธอมาเหยียบรองเท้าเราเอ้าไม่ตั้ง้ใจอ่ะ
อะฮะ อะ โอ <chuckles>
บางทีวางไว้บางที
แต่มันก็เป็นเรื่องคาใจอย่างเงี้ยเออ
เป็นเรื่องคาใจอยู่บางเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆ
ต้องขัดสนิมใจกันเสียหน่อยนะครับ
ถูกต้องนะวันนี้พูดคุยกันนิดหนึ่งนะฮะไพ่8คทากับไพ่เจ้าชายเหรียญนะฮะบอกว่าการเงินโดดเด่นนะฮะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ส่วนเรื่องความรักมีเกณฑ์ที่มีความสุขสดชื่นแล้วก็การงานการสอบการแข่งขันไม่ได้รับข่าวดีเป็นพิเศษด้วยนะฮะ
ครับ โอ้โฮดีจัง
คุณที่เกิดวันพฤหัสบดีถ้ามีโอกาสเขาบอกว่านอกจากจะให้สวด บทสำคัญที่ประจำของวันพฤหัสแล้วคือพระสัมสัมวิสะเทพะทั้งหมด
ครับ
19 จบแล้ว ก็อยากให้สวดพุทธคุณคือชินบัญชรด้วยนะครับ
ครับ
คืออัญเชิญพุทธบารมี และก็พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ของพระรัตนตรัยปกปักรักษาเราตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้าด้วย
อืมครับ
โอ้โหนี่อาจารย์บอกแบบนี้มีหลายท่านเลยเข้าทั้ง Facebook อาจารย์ เข้าไปในคุยข่าว 10 โมง SMS มาบอกว่าสวดมนต์แล้วรู้สึกมีพลัง
ครับ มีพลังบารมีขึ้น
นะฮะเพราะว่าการสวดมนต์นี่ทำให้จิตของเรานี่เกิดพลังขึ้นมานะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็
ครับ
บางคนบอกเอ๊ะแล้วจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่ไหนสวดมนต์ข้ามปีทำความดีถวายพ่อหลวงกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเขาเพิ่งแถลงข่าวกันไป
อืม ใช่ใช่ฮะ
วันที่ 27 พฤศจิกาที่ผ่านมาอาบุ๊กไปด้วยนะครับก็ไปกันที่มจรมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวังน้อย
ไปเป็นพิธีกร ครับ ครับ
บางคนบอกอุ้ยหลีกรถติดแออัดก็ไปสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ค่อยไปเที่ยวกันนะครับที่มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนของวันที่
ครับ อือฮึ
31 ธันวาคมเลย
ครับผมสิ่งดีๆ
นะครับเอาต่อไปวันศุกร์เลยถ้าคุณที่เกิดวันศุกร์ได้ไพ่
วันศุกร์ครับ
Justice เจ้าชายดาบและไพ่จักรวาล Justice นี่แน่นอนเลยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับตาช่างก็คือเรื่องของ
อือฮึ การตัดสินใจ
การตัดสินคดีความเอกสารสัญญาต่างๆเขาบอกว่าให้ตัดสินใจด้วยความรู้สึกของตัวเองเลยเป็นแบบ
ครับ อือฮึ
The Sixth Sense
ครับ
คือรู้สึกอย่างนี้ตัดสินใจได้เลยนะฮะแล้วก็อีกไพ่หนึ่งคือไพ่เจ้าชายดาบบอกว่าบริวารให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุน
อือฮึ
งานด้านวิชาการครูอาจารย์แล้วก็เกี่ยวกับงานด้านกฎหมายทหารตำรวจเด่นเป็นพิเศษแต่ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกเหน็บชาด้านซ้ายมือ
ครับ อ๋อ
คุณที่เกิดวันศุกร์สวดพระคาถาวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมด 21 จบ
ครับ
องค์พระธาตุเท่าเทนเป็นพระธาตุประจำวันศุกร์แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็อยากให้สวดพระคาถาบารมี 30 ทัศเพิ่มพลังบารมีให้กับตัวเราด้วยนะครับแล้วเวลาเราสวดมนต์เนี่ยอย่าสวดคนเดียว
อืม ครับผม อ่ะฮะ
ชวนคนที่เรารักมาสวดกันด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสก็ได้ชวนกันมาพักจิตเพิ่มพลังใจแล้วก็ให้พลังชีวิตด้วยกันนะครับต่อไปวันเสาร์ครับ
ชวนคนอื่น สวดด้วย ครับ ครับ วันเสาร์ครับ
ไพ่6เหรียญไพ่9คทาแล้วก็ไพ่ผู้วิเศษ6 เหรียญหมายถึงอะไรครับหมายถึงการงานที่ดีการเงินที่มีสภาพคล่องตั้งแต่โอ้โหเรียกว่าต้นสัปดาห์จนถึงกลางปลายสัปดาห์ไปตลอดทั้งสัปดาห์เรียกว่าการเงินมีสภาพคล่องแต่ไม่ค่อยเหลือเก็บ
อือฮึ จนปลายสัปดาห์ ครับ อ้าวเหรอใช้หมด
เพราะฉะนั้นต้องออมเงินนิดนึงนะฮะแต่ธุรกิจที่ดีคือธุรกิจเครือข่ายธุรกิจการขายการตลาดการติดต่อสื่อสารจะเป็นคังเซ็นเคนโก
อือฮึ ครับ
จะเป็นธุรกิจเครือข่ายต่างๆมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จโดดเด่นเป็นพิเศษไพ่ power บอกว่างานราชการทหารตำรวจมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนส่วนไพ่ผู้วิเศษบอกว่ามีลาภลอยฟลุกๆในช่วงปลายสัปดาห์ด้วยระมัดระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับช่องท้องกระเพาะอาหารลำไส้คุณที่เกิดวันเสาร์ได้มีโอกาสอยากให้สวดพระคาถาโสมานกะริถาโททั้งหมด10จบเพราะพระเสาร์มีกำลัง10แล้วก็พระพุทธรูปปางนาคปรกที่ศักดิ์สิทธิ์มากอยู่ที่วัดสุทัศน์นะฮะอยู่ที่วิหารพระศรีศากยมุนีเป็นพระพุทธรูปปางยืนประทับยืนแล้วก็มีพญานาคล้อมนะฮะเป็นปางนาคปรกแบบโบราณศักดิ์สิทธิ์มากไปสวดโสมานกะริถาโท10จบที่นั่นแล้วก็
อ่าฮะ ครับ อือฮึ ครับ อืม อืม ครับ อือฮึ ครับ
อธิษฐานจิตขอพรแต่ต้องมีความดีที่ถึงพร้อมด้วยนะเพราะว่าการขอพรอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีความดีเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนถ้าทำความดีเยอะเราก็ขอพรหรืออธิษฐานจิตได้เรียกว่าใช้ความดีเป็นเครื่องต่อรองต่อไปวันอาทิตย์ครับคุณที่เกิดวันอาทิตย์โอ้โหวันอาทิตย์พิชิตศัตรู
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ อืมครับ วันอาทิตย์ครับ โอ้ดีสิ
เพราะได้ไพ่ราชินีแล้วก็หอคอยแล้วก็ไพ่เดวิลนะเขาบอกว่า
อ๋อฮะ
สิ่งที่เรารู้สึกค้างคาใจในสัปดาห์ที่ผ่านๆมาจะเรื่องการงานการเงินโดนเมาบางคนเมาเยอะ
ครับ อ่าฮะ
หรือว่าเมาถึงเราหรือว่ามีเรื่องให้หงุดหงิดใจหรือมีเรื่องมากระทบหูเราทำให้จิตของเรารู้สึกปั่นป่วน
ครับ
เขาบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้เคลียร์หมดเลย
โอ้เคลียร์ผ่อนคลายกันแล้วสบายแล้ว
ถือว่าผ่อนคลายแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะฮะถ้ามีโอกาสก็สวดชัยมงคลคาถา
ครับ อือฮึ
ซึ่งเป็นคาถาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงชนะ
ครับ
นะครับศัตรูทั้งหลายนะครับ ในเขาเรียกว่าในกุศโลบายที่แตกต่างกันไปนะฮะ
อืมครับ
นิ่งเฉยบ้างอดทนบ้างเมตตาบ้างให้พระสาวกแสดงอภินิหารบ้างแล้วก็นำชัยชนะมาเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดวันอาทิตย์ก็สวดพาหุงสาสามพินิมิตาสาวุธันตังคีเมคลังอุทิตาโคลสาเสนามารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาโพเตชะมังครานิเนี่ยสวดอย่างเงี้ยได้นะฮะก็สวดในช่วงเวลาเดินทางก่อนนอนหรือว่าตอนเช้าก็ได้แล้วก็อย่าสวดคนเดียว
อ๋อครับ อืมครับ ครับ อ่าฮะ
ชวนคนที่รักมาสวดร่วมกับเราด้วยเป็นสิริมงคลกับชีวิตแล้วก็ถวายบุญกุศลให้กับเทวดาผู้รักษาตัวความรักโดดเด่นเป็นพิเศษการงานมีผู้ใหญ่ส่งเสริมเรื่องค้างคาใจก็หายไปแต่ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายเกี่ยวกับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอาจารย์คฑาน้องบุ๊กและครอบครัวคุยข่าวทุกท่านเป็นห่วงคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมทำความดีวันนี้นะครับความดีก็จะรักษาตัวเรานะฮะ
ใช่ ครับ ชะ อือฮึ ครับ อ่า ครับ ครับและทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับเนื่องจากโอกาสพิเศษนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์คฑามากครับขอบคุณคร
ถูกต้องด้วยครับ ขอบคุณครับโชัคดีมีความสุขทุกท่านครับ
บ ครับพักกันครู่เดียวครับคุณผู้ชมครับ
ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกันในคุยข่าว10 โมง